คณะผู้เยี่ยมชมชาวศรีลังกาจำนวน 11 ท่าน ได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย โดยเกือบทุกท่านเป็นการมาเยือนครั้งแรก ยกเว้นสุภาพบุรุษสูงวัยท่านหนึ่ง ซึ่งได้แนะนำตัวกับทีมงานว่า เป็นประธานกรรมการ ผู้จัดการบริษัททัวร์ชื่อดังในศรีลังกา และยังเป็นผู้นำในด้าน Justice and Peace อีกด้วย ท่านเล่าว่าเคยมาวัดพระธรรมกายหลายครั้งแล้ว และครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 4 ทุกครั้งที่มาเยือนก็รู้สึกประทับใจในทุกอย่างที่วัด จึงตั้งใจว่าจะนำคณะมาชมวัดบ่อยๆ ในอนาคต เนื่องจากสมาชิกในกลุ่มส่วนใหญ่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษ ท่านสุภาพบุรุษจึงอาสาเป็นล่าม แปลคำบรรยายจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาสิงหลให้เพื่อนๆในกลุ่มอย่างคล่องแคล่ว ทำให้ทุกคนตั้งใจฟังและเข้าใจข้อมูลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะสุภาพสตรีสูงวัยในกลุ่ม ท่านได้รับฟังด้วยสีหน้าเปี่ยมปิติ แววตาเปล่งประกายความปลื้มปิติ ซึ่งได้เข้าใจเรื่องราวของพระมหาธรรมกายเจดีย์และแนวคิดเกี่ยวกับการสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว ซึ่งการเยี่ยมชมในครั้งนี้เต็มไปด้วยความสุข ความเข้าใจ และความศรัทธาที่เชื่อมโยงทุกคนไว้ด้วยกันค่ะ